หรูหรา น่าอยู่ Full option ทำเลดีมากใกล้อ่างมาบประชัน ขนาดที่ดินกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบสี่ ตารางเมตรครับ บ้าน สาม ชั้น ห้า ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่นมีขนาดที่ใหญ่มาก เหมาะกับการใช้เวลากับครอบครัวครับ และยังสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ปรับเปลี่ยนเป็นฟังก์ชันอย่างอื่นได้ด้วยครับ ใช้เวลาดูหนังฟังเพลงตรงนี้กันได้เลย ข้างบนชั้น สอง จะมีห้องนอนทั้งหมด ห้า ห้องเลยนะทุกคน โดยจุดเด่นของเขาคือทุกห้องนอนจะมีห้องน้ำในตัวครับ โดยบ้านหลังนี้เขาขายแบบ fully furnished นะทุกคน การออกแบบของเขานะครับมีความใกล้ชิดกับธรรมชาติมากๆเลย Master Bedroom มีขนาดใหญ่มากที่สำคัญคือมองเห็นวิวสระว่ายน้ำตรงนี้ด้วยนะทุกคน วิวจากระเบียงสีเขียวสบายตามากๆเลย ตื่นเช้ามารับพลังงานดีๆทุกวันนะครับ การออกแบบของเขายังมีลม flow เข้ามาในตัวห้องนะทำให้ห้องไม่ร้อนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้นสามของตัวบ้านนะ บ้านหลังนี้จะมี terrace ที่มีขนาดใหญ่มากๆเลย พื้นที่ตรงนี้นะครับสามารถมาจัดปาร์ตี้ enjoy กันได้เลยครับทุกคน โดยเขาจะทำเคาน์เตอร์บาร์ไว้ด้วยนะครับ และช่วงเย็นๆนะครับเราสามารถมาชม sunset จากตรงนี้ได้ด้วยนะทำเลของตัวบ้านใกล้อ่างมาบประชัน และยังอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนรักบี้ด้วยครับสำหรับคนที่ชอบใกล้ชิดธรรมชาตินะ ผมแนะนำบ้านหลังนี้เลยครับ